มีแต่นักเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ครับ มันเลยพี่น้อง แต่พุ้นก็มีกระรอกนะครับผมนะ อยู่พุ้นก็มีกระรอกด้วยนะครับ เห็นบ่ ว้าว สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตบรรยากาศและท้องสนามหลวงนะครับผม ไปรับชมเลยครับ รอบๆ จะมีต้นไม้พี่น้องเอ้ย ต้นมะขามพี่น้อง นี่สวยงามจริงนะครับผมนะ ฝั่งโน้นจะเป็นรถนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาตินะครับผม บ่าวปีเตอร์จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับผม เห็นบ่พี่น้อง มีจอดเป็นแถวเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ นี่บ่าวปีเตอร์จะเดินตามในท้องสนามหลวงนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวยมาก บรรยากาศดีนะครับผม ก็รอบๆ ก็จะมีต้นมะขามนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่พี่น้อง ต้นมะขามนี่ 100 ปีนะ พันปีแล้วครับนะ ต้นมะขามนี่ โอ้โห พี่น้องครับ สวยงามจริงครับผม เห็นบ่พี่น้อง กะบ่าวปีเตอร์ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเป็นอาทิตย์นะครับผม กะอันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมบรรยากาศอยู่ที่ท้องสนามหลวงคือเก่าเด้อครับผม บ่าวปีเตอร์กะบ่ได้ออกถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ บ่าวปีเตอร์กะวันอาทิตย์ออกอาทิตย์ละครั้งนะครับผม วันนี้กะวันที่ 16 นะครับผม วันที่ 16 มีนาคมนะครับ 2568 นะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อ ดีพี่น้องเบิ่งเอา โอ้โห มีแต่รถนักท่องเที่ยวทั้งนั้นพี่น้อง เห็นบ่ท่านผู้ชม ถ้าพากันขึ้นรถพี่น้องทางพุ้นเห็นบ่ครับผม โอ้โห มีแต่เป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย จอดแถวนี้นะครับผม ว้า มาจอดหลายนะครับนะ นี่นะ เบิ่งเอาพี่น้อง มีแต่เป็นบริษัททั้งนั้นนะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ฝั่งพุ้น โอ้ พากันมาเที่ยววัดพระแก้วนะครับผม แล้วก็เป็นตั้งประมาณเกือบ 20 คันนะครับท่านผู้ชม หลายอีหลีนะครับผม โอ้โห บริษัทนำเที่ยวนะครับผม รถ มีแต่ผู้โดยสารเต็มนะครับผม ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง คันสีขาวนี่ครับผม นี่นะครับผม โอ้ เขาก็จอดรอรับผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชม นี่แม่นมาเลยครับผม ป๊าด พี่น้องครับ ความสวยงามมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม ต้นมะขามนะครับ นี่คือเก่านะครับผม นี่แหละ เห็นบ่พี่น้อง ต้นมะขามเนี่ย โอ้โห ใบเขียวมากเลยพี่น้องเอ้ย กระรอกก็มีนะครับ แต่ว่ามันบ่ลงมาครับผม น้องกระรอกก็มีอยู่ครับผม แต่ว่าบ่ลงมานะครับ อันนี้จะเห็นหางกระรอกหรือเปล่านะ หรือว่าหางนกนะครับ นี่นะ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เสียงดังก็ขออภัยนำเด้อครับผม เพราะว่าลมมันแรงเย็นสบายนะครับผม โอ้ย พี่น้อง นี่นะครับผม ว้าว เดี๋ยวจะให้บ่าวปีเตอร์จะถ่ายรอบๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ต้นมะขามนะครับ เขียวอ่อนแล้วครับผม เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็บ่าวปีเตอร์อยู่ท้องสนามหลวงนะ หน้าวัดพระแก้วนะครับ ว้าว สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม บ่าวปีเตอร์ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆ ท่านนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ที่มารับชมให้บ่าวปีเตอร์และมาให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับผม บ่าวปีเตอร์จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมถ่ายคลิปอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องและ FC มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เบิ่ง บ่กดข้ามโฆษณาให้บ่าวปีเตอร์นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ บ่าวปีเตอร์ก็จะเป็นมือใหม่แน่เนาะครับผมนะ ก็บ่ค่อยเก่งปานใด เว้าก็บ่ พูดจาก็บ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยนำทุกๆ ท่านนะครับผม นี่พี่น้องครับ ทางพุ้นเห็นบ่พี่น้อง ทางพุ้นน่าจะเป็นตึก ไอคอนสยามบ่ แม่นนะครับผม อันนี้บ่าวปีเตอร์น่าจะเป็นตึกตรงไอ้สะพานพระปกเกล้านะครับผมนะ นะครับ นี่ โอ้ย สวยงามจริงนะครับ เดี๋ยวถ่ายรอบๆ บ่าวปีเตอร์คือถ่ายแต่หม่องเก่าว่าซั่น อันนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็ไป พอได้ฮู้จักทางไปฮอดส่ำนี้นะครับผม กะบ่าวปีเตอร์จะเดินทางไกลก็บ่รู้คือกันนะว่าจะไปทางไหนครับผม นี่พี่น้องครับ โอ้ นี่ขอขอบคุณสถานที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศถ่ายให้พี่น้องทางบ้านและอยู่ต่างประเทศนะครับ ได้รับชมนะครับผม บรรยากาศสวยงาม แล้วก็ต้นไม้ก็สวยงามนะครับผม บรรยากาศดีมากครับ นี่เห็นบ่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มีต้นมะขามรอบๆ ท้องสนามหลวงเด้อครับผม ไป บ่าวปีเตอร์จะเดินไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวจะลงไปอุโมงค์นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ มีแต่รถของนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีครับผม อันนี้ผมมา 11 โมงเนาะ ถ้ามาตอนเช้าเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะครับ รถนักท่องเที่ยวนะ นี่เห็นบ่พี่น้อง พากันออกมานั่ง ออกมาขี่รถนะครับท่านผู้ชม รถตู้ก็มีครับผม เห็นบ่ครับ รถตู้ก็มีครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ทางพุ้นก็พากันย่างมาครับ โอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง พากันลงอุโมงค์กันนะครับ อ๋อ ฝั่งพุ้นเห็นบ่พี่น้อง ทางพุ้นแฮ่งหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเรื่อยๆ ครับ โอ้โห มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ชาวต่างชาติพากันย่างลงขั้นไดเลื่อนอุโมงค์ใต้ดินนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ตอนนี้คือแบบสถานที่แบบท่องเที่ยวนะครับผม ก็ใครๆ ก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นนะครับผม เพราะว่าการเที่ยว การเดิน การไปการมาก็สะดวกสบายดีขึ้นนะครับผม ไม่เหมือนบางประเทศนะครับเนาะ ก็ ไปก็สัญจรก็ไม่สะดวกสบายนะครับ อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็พูดเรื่องจริงนะครับผม บ่ได้อวยประเทศไหนเด้อครับผม อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็พูดแบบที่เห็นกับตามากับสิ่งที่ปีเตอร์ได้เจอได้เห็นนะครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด มาหลายดีครับผม มีแต่นักเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ครับ มันเลยพี่น้อง ทางพุ้นก็มีกระรอกนะครับผมนะ อยู่พุ้นก็มีกระรอกด้วยนะครับ เห็นบ่ โอ้ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ ไปพ้อคลิปใหม่เด้อครับผม